สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องแอร์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา เอ่อเรียกว่าอะไรนะ มาดูต้น
ปั่นจักรยานเล่น
ลิ้น
ไปปั่นจักรยานเล่นไง
มาดูต้น
ในหมู่บ้านปั่นจักรยานเล่น
เออใช่ค่ะ แต่ว่าเราจะมาดูด้วย
ไปดูต้นลิ้น
ดูต้นลิ้นมังกรนะคะ
โอเคไป
ไปดูกันเลยเขาบอกว่า เออลิ้นมังกรนะคะ มันทำฟอกอากาศได้ แล้วก็ทำมาเกี่ยวกับภูมิแพ้หนูก็เป็นภูมิแพ้นะคะเขาบอกไว้ในบ้านได้นะคะ
โอเค ถึงทางแยกต้องเบรกนะ โอเคไปเดี๋ยว
โอเค
ไป
รอรอ
อ่ะ ไป
ไปไปก่อนเลยไป ไปทุกคน
ทางแยกต้องเบรกนะ พุ่งออกไปชนรถนะ อืม
เด็ก
เอาเบรกก่อนเบรกก่อน
น้ำดื่มมาแล้วครับน้ำดื่มเพียวจาก
นี่ไง นี่ไง
หมา
บ้านกองน้ำนะครับตอนนี้มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับ
ดุไหม
แพ็คละสามสิบเจ็ดบาท
มันดุปะ
มันไม่ดุป่ะลุยลุย
เท่านั้นเองนะครับ
ไม่เอาหนูกลัวหมา
มันไม่กัดไป
ไม่เอาหนูกลัวหมา
เอาไปกับพ่อป่ะ มาตามมา
No I don't ป๊าหนูขอร้องอย่าขึ้นไปเลย
ลุย ไป ชิว อ่ะมา อะไร
หนูกลัวแล้วไปฝั่งนู้นเถอะ
ให้มันไปก่อน ให้มันไปก่อนอ่ะ
ฝั่งนู้น
ให้มันไปก่อน เอาเร็วลงมาเลย ไปไหนอะ มานี่ อ่ะ กลัวหมาเว้ย มาเร็ว
คืออย่างนี้
คืออะไร
ไปเลย คืออย่างนี้ทุกคน คือเวลามันเจอเออหมาตรงซอยหนูจะวิ่ง เพราะว่ามันเป็นหมาจรจัด เผื่อมันกัดไง
นี่ไง นี่ไง
เออ เจอพอดีเลย เออ เด็ดไหม
ไม่ใช่ของเขาไม่ได้ นี่อะไรนะเรียกอะไร
ลิ้นมังกรนะ
ลิ้นมังกร
นี่อุ้ยแข็งนะทุกคน
ลิ้นแข็งไม่ใช่
มันก็จะแข็งแข็งไง
ลิ้นมังกร มี ไปเดี๋ยวเราสั่งมาแล้วในเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันเลยตรงนู้นมีเต็มเลยใช่ค่ะมีเต็มเลยนะคะ
ไปดูตามหมู่บ้าน ขับเล่น
ไปดูกันเลยค่ะ นู่นเลยไป คุณไม่รอฉันเลย คุณตากล้องไม่รอ คุณตากล้องไม่รอเลย ค่ะคุณตากล้อง คุณตากล้องไปเลยค่ะ
ไปขับนำหน้าไป
หมาตัวเล็กไม่กลัว
ทางแยกเบรก
แล้วมันออกยังไงอะ
มันไม่ออก นี่ต้นต้นไผ่ต้นไผ่
คอมัน คอมันอยู่ตรงนั้นมันไม่ออกเหรอ มันออกได้ไหมอะคอ
ไม่ได้ ทางแยกแล้วเบรก ดูรถด้วย
I don't know รถ แปลว่าไม่มีรถ
โอ้ยซอยนู้นหมาเต็มเลยนู้นเห็นอยู่นะไกลๆอ่ะ โอ้
ทุกคนเราจะไปดีไหมอะ
เราไม่ไปทางนั้น เราไปดูเซเว่นกันดีกว่าโอเคปะเซเว่นที่จะที่ที่จะเปิดใหม่ ถึงทางแยกแล้วเดี๋ยวต้องเบรก
เอ้ยหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อน คน
ฮะ
คน
โคนอะไร
คนติดขาทุกคน
อันนี้ไม่ใช่โคลนแล้ว อุ้ย
คนติดขา
เต็มเลยอ่ะอย่ามือปาดนะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวปัดให้ มันเป็นไอ้นี่ลูก
อะไรอะ ตีน
ไม่ใช่ไอ้น้ำมันไงโอ้ขี้โคลนครับขี้โคลน หนี เดี๋ยวค่อยไปไปล้างที่บ้าน
ถึงว่าอะไรเหนียวเหนียว
โอ้โห
<laughs> น้ำมันจากไอ้ตรงนี้
ใช่ที่ทำเมื่อกี้น้ำมัน
เพราะว่าคือมันปั่นไม่ได้ไงทุกคน มันหนืด
อือฮึ
มันเลยต้องใส่น้ำมันแล้วไปได้
ไป ไปดูบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนไออุ่น
ขึ้นหนูไปดูกัน
ไปดูบ้านเพื่อนที่
เขามีคนจีนนะคะ
เออ
ตังค์เขาเยอะ
เออ
ไปเลย ก็บอกว่าไปดูไอ้ตรงนั้นก่อนดีกว่า
ที่ไหน
นี่ไงเนี่ยลิ้นมังกรทุกคนดูลิ้นมังกรก่อน
เลี้ยวขวา ที่ไหน
นี่ไงข้างหน้านะคะ
นั่นก็ลิ้นมังกร ไปเลี้ยวขวาไปขวาดีกว่า
โอเคขวาแล้วนะ
โอเค ไปไป มาเร็วๆอ่ะนำหน้าไป เลี้ยวขวา
ไหมคะ
อ่ะไป
ป้าหันหน้าตรงเถอะ
ฮะ
เอากล้องหันหน้าตรงเถอะ
เออ ไปถึงบ้านบ้านเพื่อนหนูอะ
เพื่อนอยู่ตรงไหนอะ
ไปอีกซอยหนึ่ง ตรงไป ตรงไปเลย ตรงไปตรงไป นักเรียนเลิกแล้ว นักเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
ฮะ
โรงเรียนอะไร ราชวินิต
อะไรนะ
โรงเรียนราชวินิต
โรงเรียนว่าอะไร
บางเขน
อ๋อแบบ
เดี๋ยวหนูต้องเรียนที่เนี่ย
ใช่แต่ตอนนี้หนูเรียนเซนฟังอยู่นะคะ
ต้องย้ายมานี่
ใช่แต่ว่าที่เนี่ยมันมันใกล้มากเลยนะโรงเรียน นี่ไง เลี้ยวซอยนี้นะคะ
เออ
ถึงแล้ว
ค่อยๆเบรก
มีตึกใหญ่
อ้าว เออ ลิ้นมังกรเต็มเลย
ก็มีหนูให้ดูอันนี้นะคะ
บ้านเขาไม่เอา
เราเป็นเพื่อนกับเขาเราสามารถกระดิ่งแล้วเราก็บอกว่า
เฮ้ยไม่ได้ ไป
แล้วเราก็บอกว่าขอหน่อยนะ
เดี๋ยวเขาว่าเอาไปเร็วๆ เดี๋ยวสั่งไว้แล้วในเน็ตเดี๋ยวมา อยู่เปล่า
เหมือนน่าจะไม่อยู่เพราะรถไม่มี
ไม่มีรถก็เขาไม่อยู่ โอ้ยปวดท้อง
ถามว่าตรงนี้เช่าได้ไหมเช่าได้ค่ะเพราะเขาให้เช่า ค่ะเหมือนน่าจะขายที่ดินแล้ว ตอนนั้นหนูหาเอ่อลิ้นมังกรทั่วบ้านเลยนะคะ
เต็มเลย
สุดท้ายก็เจอ เต็มเลยค่ะ นั่นมันหมาอะไร
ค่อยๆขี่ลูกนะ
ตรงนี้นะคะ
โอ้เซเว่นจะเสร็จยังเซเว่น้
ขางๆฝั่งนี้นะคะมันก็จะเป็นบ้านที่เขาอยู่นะคะแต่เขาจะสร้างเป็น เหมือนเรียกว่าอะไรอะ สร้างเป็นไม้ที่มันแบบเนี้ยไว้บอร์ดอะค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่ค่อยแบบแข็งแรงเท่าไหร่
นี่หลัง สวยดี
นี่มีอีกหลังหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ใช่เพื่อนหนูนะ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนนะใช่
นี่เซเว่นนะ
นี่ค่ะอันนี้คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
อ่าจะเสร็จยัง
เซเว่น
มีกี่
คำย่อนะคะ
มีหลายสาขายังไงที่นี่นะเยอะจัง
ใช่ค่ะที่นี่ขายหลายหลายร้านหลายสาขามากเลยนะคะ
รอบบ้านเลย อ่าที่จอดรถ
อันนี้คือที่จอดรถนะคะ
อืม
เขาเริ่มสร้างเซเว่น
โอ้เซเว่นใหญ่อะ เบลเลอร์เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูตารางเมตรมันนะคะเรื่องประมาณเท่าไหร่
เบรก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  เดี๋ยวซ้าย รถรถ ตามตูดมา โอนรถข้างหลัง
อ่าเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเหมือนน่าจะเป็นที่จอดรถหรือเปล่า
เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามารถมา เราจะไปสุดซอยหรือว่าจะใคร หรือว่าจะไป
ไป
ไปหมู่บ้านใหม่ แต่มันมีหมาน่ากลัวนะ ฮะ เอาไง
ทุกคน
ฮะ
อ่าให้คิดนะคะว่าจะให้ ไปตรงหมู่บ้านใหม่หรือว่า จะให้ ไปดูเอ่อลิ้นมังกร
โหลิ้นมังกรดูเบื่อแล้ว เอาไงดี
หรือว่าเอ้ยเอางี้ดีกว่า
ขับไปวนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
เราก็ไปบ้านยาย
หนูขอถามหน่อยหน่อยอ่าทุกคนอยากได้อะไรเอ่อ
อ่า
ไปข้างหน้าไปดูหมู่บ้านใหม่แล้วก็ แล้วก็เอ่อขี่เล่นแถวๆเนี้ยอะไร
ขี่เล่นดีกว่า
น่าจะขี่เล่นดีกว่าไปไปขี่เล่นกันดีกว่าไป
ไปไป ไปเราไป
เริ่มเลย โอ๊ยมา
อย่างนี้
ตรงหน้าไปเลยก็ได้
ฮะ
เอาเอากล้องตรงหน้าเลยก็ได้ไม่ต้องหัน
ตรงไหน ได้ไงอ่ะ
คือตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อยมือเดียวอ่ะ
เหรอโอเค
ข้างหน้าไปเลยไม่ต้องมาข้างๆ
อ่ะไป พ่อจะบอกให้หนูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะอันนี้ตรงไปก่อนนะ
บอกเบรกก็เบรกนะ
อ่า อืม อืม นี่นะ เนี่ยหมู่บ้านใหม่แล้วต้องเลี้ยวขวาเนี่ย
ใช่ค่ะผมว่าตรงนี้มีหมาเปล่าไม่รู้
ไม่มีอ่ะมีป่ะ อ่ะเลี้ยวเลยลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหมาเลี้ยวเลย
เราจะเข้าซอยนี้แล้วเราไปดูหมู่บ้านใหม่
เออ
นี่
ไก่ไก่ นี่หมู่บ้านใหม่
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ
อุ่นเบรกก่อนรถมา เบรกเลยเบรกสองเบรกเลยสองมือเลย อ่า
นี่ค่ะ นี่เดินนะคะ
โอ้เป็นไง
อันนี้นะคะคือเขาจะมีรถกอล์ฟนะคะให้
อืม
เออระหว่างนี่ไงคะเนี่ยนั่นรูป
อุ้ยรถมาแล้วไปเร็วเร็ว
เป็นรูปนะคะ
ไปรถมาแล้ว รถมา
มันเป็นรูปเออที่มันเป็น
ที่ไหน
เหมือนคล้ายๆนี่เลยนะคะมันจะมีรถกอล์ฟ
อืม
ระหว่างเราก็จะบอกว่าเออบ้านเราอยู่ตรงนู้นเราก็บอกว่า
อืม อืม
ไปเลยค่ะเขาก็จะ
อืม
รถกอล์ฟเขาเลยจะไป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 ถึงแล้วแล้วก็ลงไม่ต้องเดินเหนื่อยเลยนะคะ
อืม
ไปเลยกันก่อนไปตรงนู่นเลย
ไปไหนนะ
ตรงนู่น
เหรอ
ไปไหม
มีหมาตรงนู้นไม่เอาเหรอไฟซอยนู้นเนี่ยไฟซอยซอยข้างๆที่หมู่บ้านหมู่บ้านร้างโอเคปะ
นี่มันมันต้องใช้บัตรประชาชน
เราไม่ไปเราไม่เข้าเดี๋ยวผีหลอกหมู่บ้านนั้นมีผี
อ๋อทุกคน
เออ เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยว
ตอนนั้นหนูก็แบบ หนูมากับแม่นะคะ
เออน่ากลัว
แม่หนูกลับบ้านได้ไหมหนูไม่ไหวแล้วอะ
บ้านร้าง เออ เออ
อันนี้ค่ะไปหมู่บ้านร้างกันเลยดีกว่าไปไปเลย
เพิ่งเลี้ยวก่อนลงก่อน
ทำไมอะ
ลงเลี้ยวไง
มอไซค์
อ่ะ
มอไซค์
หนูเลี้ยวเตรียมตัว
ยังไม่ได้เลี้ยวเลย บอกให้เตรียมตัวละ
อืม
เลี้ยวไม่ได้
รอรถนุ่นมาเดินหน้ามาก่อนลูก เอออยู่แค่นี้หยุดต๊อปต๊อป เอาไปตามพ่อมาดีกว่า เดี๋ยว
ไป ตรงไปเลยไม่ต้องหายหน้าหนูหรอก
อ่าไป
ค่ะ ไปฝั่งไหนดี
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา โอเครู้แล้วไป หามาเยอะ
ชิดซ้ายไว้เดี๋ยวมา รถรถเบรกก่อนลูกเบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนลูก
โอ้ยปลานี่กันเหรอ
ก็ต้องให้เบรกไงลูก มาข้ามมาแล้ว หนูต้องเบรกนะลูก เพราะเราขับรถพวกนี้ต้องเบรก รถเยอะ อ่ะข้ามมา กระแทกมา ไปเร็วเร็ว
นี่นะคะ ถ้าเราตรง
มะละกอ
นะ นะ
นี่ไปนู่นตรงไป
เรา ตรงไปนะคะเดี๋ยวพานำไป
แล้วก็เหลียวเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวาเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรหมู่บ้านร้าง
ใช่ค่ะให้ดูนะคะบ้านไทยพิทักษ์นะคะ
ชัยพิทักษ์
เนี่ยบ้านไทยพิทักษ์เนี่ยมันมีผีเยอะนะคะ
คนไม่ค่อยมี เอาไปเป็นป่าช้า
ใช่มันเป็นป่าช้าแล้วก็มีบ้านอยู่ในนั้นนะ
ใช่สมัยก่อนเป็นป่าช้า ดูนี่ อพาร์ตเมนต์ร้าง
น่ากลัวมากนะคะทุกคน
อพาร์ตเมนต์ร้างน่ากลัวมากที่นี่ร้างหมดเลยไม่มีใครกล้าอยู่
หนูเคยเข้าไปในนั้นด้วยนะ
เนาะ
ใช่ น่ากลัวมากเลยตรงเนี้ย
มีแต่หมู่บ้านใช่มันเป็นป่าช้าแล้วมาสร้างบ้านทับป่าช้ามีกระดูก คนก็เลย
มันมีวิญญาณนะ
อยู่กันได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็ไปใช่ นี่บ้านทรงไทยสวยดี
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ทางเอ่อ
นี่บ้านบ้านกลางเมือง
หมู่บ้านไทยพิทักษ์นะคะเป็นบ้านกลางเมืองนะ
นี่บ้านกลางเมืองอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แพงมากเลยนะอย่าไปซื้อนะ
เราเคยจะมาซื้อทีแล้วไง
โอ้แพงมาก
เราไม่อยู่ไม่เอาไม่ชอบสามสี่ชั้น
เฮ้ยมันมีกระรอกด้วย
อุ้ยกระรอกกระรอกกระรอกไปแล้ว
กระรอกไปแล้วคุณคุณนี่อันนี้ต้นมะละกอ
อืม มะละกอ อุ้ยมีเนื้อตุนก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ด้วย
เราค่อยมากิน
เออเดี๋ยววันไหนมาขับมากินเนี่ย
อุ้ยฟ้าข้างหน้ามีหมา
นี่หมาอย่าไปกลัวมันหนูอยู่ซ้ายขวาไว้ไม่ ขวาไว้ เดี๋ยวพ่อจะอยู่โต๊ะซ้ายให้ เออนั่นแหละเยี่ยม
อ๋อหนูกลัวหมา
เดี๋ยวจัดการให้
เออโอ้โห
มันไม่กัดหรอก
หลีกทางให้หนูหน่อยได้ไหมคะคุณหมา
ตอนนี้ซอยแล้วเนี่ยเรามาถึงซอยแล้วนะ อุ้ย
โอเค
มา มานี่เดี๋ยวเข้ามานี่ ตัดมา เยี่ยม
มีลิ้นมังกรปะ
แถวนี้ไม่มีเลย
อันเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่หรอกมันใหญ่เกินลิ้นมังกร
มันน่าจะใช่มันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันมันมันนิ่ม ลิ้นมังกรมันจะแข็งแข็ง อันนี้มันเหมือนหญ้า
หนูขอเลี้ยวฝั่งนี้นะ
อ่าป่า
เพราะหนูกลัวหมา ฮะ
อย่าอย่า
ทำไมหูหูนั้นมันตั้ง
อยู่ฝั่งนู้นไว้นะอย่ามาฝั่งนี้นะ
ทำไมหู
เฮ้ย ไปดูนู่นดีกว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มันมีแม่น้ำด้วย
ไปดูแม่น้ำกัน
ระวังขับหล่นเลย ไปดูแม่น้ำกัน อย่าขับหล่นลงไปนะ
ใช่เหรอ
เบาๆเดี๋ยวหมาวิ่งออกมากัดเรา ไป เบาๆเบาๆเบา
หมามันได้ยินเสียงไก่มันจะนั่นเดี๋ยวว่าแล้ว
ๆเบาๆไปดิเร็วๆอย่าอย่าอย่าเสียงดัง นี่เรา ทางตันมันเป็นคลอง ดูบ้าน นี่เรา นี่
นี่ค่ะ
บ้านบ้านใหญ่มาก
ตรงนี้มันก็จะมีวิญญาณเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่วัดหน้าบ้านแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นไฟฟ้าระวัง ที่สร้างใหม่
อุ้ย เป็นน้ำ
เฮ้ยหมาน่ารักอ่ะ
เป็น เป็นน้ำ เดี๋ยวเราซูมไปดูดูหมาตัวนู้น ดูหมาเนี่ย
น่ารักไหมทุกคนตามันโตอ่ะ
นะ ก็ท่าอะไรวะนี่ไงหมา
แต่เขาบอกว่าถ้าหมาโตแสดงว่าหมาตาโตแสดงว่าผีเข้าตา
เฮ้ยหมา
น่ารักอ่ะ
มันไม่ยิ้มเลย
ป้าเราว่าเรากลับไหม
คือว่าเนี่ย ฮะ
กลัว
กลัวอะไร มีแม่น้ำ
ผี
โอ้โห
อันนี้สามารถลอยกระทงได้นะแต่ว่าต้องตัดหญ้านี้ทิ้งนะคะ
นู่นไปลอยตรงนู้นที่เราลอย
ใช่เดี๋ยวหนูพาไปสุดซอยไหม
ตรง
ไปไหม
ฮะ
สุดซอยที่มันเป็นแม่น้ำ
ตรงนั้นมันมีหมาเยอะนะ หมาบ้านเลย
ทุกคนหนูเห่าให้นะคะไป หนูเห่าเป็นนะคะ
ไป
ไป
เมื่อย ไป
ทำไมมันมีกลิ่นตรงนี้ กลิ่นแปลกๆนะทุกคน
อืมบ้านใหญ่เลย
โอ้ ทำไมเขาบ้านสร้างบ้านเป็นสีน้ำตาลได้ไหมหรือว่า
อืม
เพราะเขามีผีแดงไปแล้ว
ระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเสียงดัง
ทำไมอ่ะ
หมาดิหมาไม่ชอบเสียงดัง เราต้องนิ่งๆเงียบๆไว้ ถ้าหมามันได้ยินน่ะมันจะมาเห่าเรา
จริงเหรอทุกคน
เงียบๆไว้นิ่งๆไว้
แล้วก็วิ่งหนีสิ
ถึงทางแยกต้องทำไม
เบรกค่ะ
ทางแยกต้องเบรกค่ะ
มีไหม
อ่ะไม่มีค่ะป้า
ตรงไหน หนูขอลงฝั่งนี้
โอ้เครื่องบิน
โอ้ทำไมมันบินต่ำจังเลยอะ
ไม่รู้เบรก
โอ้ ไปนู่นนะหรือไปนี่
ไปนี่กลับแล้วไปบ้านยายแล้วปะ
อืม
ฝั่งนู้นมันไปไม่ได้เดี๋ยวหมาเยอะ ปะ
ก็ได้ไป จ้ะ
บ้านยาย
เดี๋ยวเราพามาดูไอ้นี่ด้วย
อะไร
ต้นลิ้น
ลิ้นมังเกลือที่ไหน
ลิ้นมังกร
อ๋อ ลิ้นมังกร
ลิ้นมันเกลืออะไรเล่า
มีหมาด้วย
ลิ้นมังกร มีเด็กออกเออไป
นักเรียน
ยานักเรียน
<laughs> เอ้าไอหมาสองตัวนี้วิ่งมานี่อีกแล้ว
เออพี่เหรอ <laughs> มันวิ่งอยู่ตรงนู้นมันมาตรงนี้ได้ยังไง
เออมาตรงนี้อีกแล้ว รถรถลูกเบรก อ่าเอามา
อืมมีจอดมาก
เอาไปไปเลยไป
ไม่ว่าหรอก นี่ไงทุกคน
ดินมังกร หมา
หรือว่าเราไปเถอะปะไม่ต้องดูแล้ว
ฮะ แม่งดูแล้ว
กลัวหมา
รอก่อนรอก่อน เบรกก่อนให้รถไปก่อน เนี่ยลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร โอ้ย
เพิ่งรอรถตอนนี้รอรอรถ
นี่ค่ะทุกคนเขาบอกว่า
อืม
เออจะฟอกอากาศได้นะคะแล้วก็ สามารถเอาไว้ในห้องได้ด้วยนะคะจะได้สร้างอากาศนะคะ ไปเถอะไป
คน เด็กที่เป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
คนไม่ได้เป็นภูมิแพ้ก็ใส่ได้นะคะจะได้ป้องกัน
โอเคไป ไปเลี้ยว เข้าไป
กันเลย
กลับ กลับบ้าน กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านก่อนนะไปล้างขา เดี๋ยวค่อยไปหายายกินข้าวตอนเย็นโอเค ถึงทางแยกต้องเบรก รถรถรถเบรก
รู้จ้า
อ่ะไปเลยตัดหน้าไปเลยไปเลย ไปเร็วเร็วเร็วเบรกสฟิกคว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 ิกเร็วเร็ว อ่ะเลี้ยวซ้าย ต้นไผ่
หนูอยากเลี้ยงในต้นตอสีชมพูชมพู
หรอ
ไม่ได้ดอกซากุระนะ
อืม
เป็นเอ่อมันจะเป็นพุ่มๆนะทุกคนแล้วก็ออกดอกมันก็จะเป็นสีชมพู
อ่ะเลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวทางนี้นะคะ
อ่ะ
ถามว่าซอยนี้มันน่ากลัวไหม